สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่ในนัดเจอโน่น
นัดเจอเนี่ย
นัดเจอนี่ ลากผักซี่บกอเนาะเดี๋ยวไปหากันครับเอาละ ผมว่าได้แล้วล่ะวันนี้
เป็นเป็นปูถนนเรามาปูข้างใน
รู้ไหมครับว่าการจุดไฟเนี่ยมันต้องใช้สมาธิสูงมากเลยเล่นละครเล่นหนังจะไม่ตั้งใจขนาดนี้นะครับแต่การจุดไฟนี้ต้องใช้ความตั้งใจอย่างสูงเลย
อ่ะเถิบมานี้ก่อน เดี๋ยวหัวเม่ง
เออผมเห็น
เออมีไฟอยู่
สุดตีนบอกเลย
อืมอร่อยอร่อย
นัทรู้ป่ะ เลือกต้นไม้แบบไหนมันดีสุด
แบบไหนเนี่ย
ภรรยาชอบภรรยาชอบ
เยี่ยมเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่ในนัดเจอโน่น
นัดเจอเนี่ย
นัดเจอนี่ จะพาไปไหนครับวันนี้
ไป นครลุงตู่
นครลุงตู่อ๋อนครนายก
ลุงตู่
ครับผม
โอเคครับผมเราจะพาไปทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวติดตามดูครับว่าก็คงจะไม่มีเรื่องอะไรมากมายครับ ก็คงอยู่กับธรรมชาติแหละครับ
อ่า
ต้นไม้ใบหญ้าน้ำตกหิน
ครับผม
ก้อนเมฆนู่นนี่นั่นไปครับเดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินด้วยนะ
ครับ แต่เป็น ได้ได้ได้แต่เป็นการเที่ยวที่แบบว่าเหม็นขิวมากเลยครับ
ทำไมอะคะ
ครับผม
ผมเหม็นความรัก
ผมเป็นความรัก
นี่ โอเคครับจะไปไหนกันบ้างเดี๋ยวรอดูกันครับ นี่เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาดู หน้ากล้องอยู่
เนี่ย
เรามาดูต้นไม้ค่ะ
มาดูต้นไม้แล้วจะไปปลูกที่ไหน
เขาใหญ่
โอ้ ปลูกที่เขาใหญ่
มันมีลาย เห็นป่ะ
อ๋อ
บึ้มขึ้นไปแล้วก็ กันน้ำมันก็เลย
เออว่ะ
เขาเรียกว่าทรงลีลา ลีลาเยอะชิบหาย
เรือให้เหมือนใครวะ
แต่มันก็จะต้องทำแบบนี้แหละ คราวนี้ถ้าถ้าเป็นฟอร์มเนี้ยถ้าเราไปปลูก ถ้ามันลงดิน ลงดินเนาะ
อ่า
ไอ้นั่นมันจะปักเท่าไหร่วะ ต้นเม็ดแดงที่ชอบพ่อไหมว่า ต้นมันเป็นสีแดง มันมันเป็นไม้ที่แบบเป็นไม้แบบอยู่ตามแบบทะเลนะ
อ่า
กับกับทุ่งนาบ้านเราแปลกไหม
อ๋อเออว่ะ
แสดงว่าสมัยก่อนนะอีสานบ้านเราเนี่ยเป็นทะเลจริงๆ
ทะเล มันถึงมีได้
ใช่
ต้นไม้มีลีลาก็คือยื่นไปอย่างนี้ฮะ
แต่ไม้ลีลา
แล้วเวลาคนมีลีลาล่ะ
ฮะ
แล้วเวลาคนมีลีลาล่ะมีลีลา
ทำไงล่ะ
ยื่นไปด้วยยื่นไปด้วยยื่นไปด้วย เดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนู้นกัน นัทรู้ป่ะ เลือกต้นไม้แบบไหนมันดีสุด
แบบไหนเนี่ย
ภรรยาชอบภรรยาชอบ
เยี่ยมเค สวนกระท้อน จังหวัดนครนายก ของพี่เวียครับ ซึ่งผลผลิตทั้งหมดทั้งปีนี้เคยได้กินบ้างหรือยังครับ
ไม่เคยได้กินครับแต่ว่าช่วยชาวบ้านครับชาวบ้านเขาก็มาเก็บ
อ่า ครับ
เห็นว่าขายได้เป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นเลยอะครับ
แต่ผมเอาเขาพันสองพันเท่านั้นแหละ ก็เรียกว่าช่วย
อ๋อ
ช่วยช่วยกันเพราะว่าเราไม่มีปัญญามาเก็บไม่มีปัญญามาห่อมาอะไร
ครับผม อ๋อ
ก็ให้ให้เป็นรายได้เขาก็อุตส่าห์มา ปกติจริงๆจะเอาฟรีก็เอาฟรีได้เนาะ
ครับพี่
ก็ยังแบ่งเงินให้เราเราก็แค่นั้นก็ดีใจแล้ว
อ๋อ
แต่พอเรามีเวลาเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
เราค่อยมาทำเอง
เนาะโอ้
พรีเมียมคุณเราส่งขึ้นห้างคุณเหรอ
เนี่ย
ยำกระท้อนสวนคุณเวียคุณเหรอ ว่าแบรนด์เยอะจริงป่ะ
พูดแบบเยอะโอ้ย
คลองชลประทานนั่นแหละ
ครับ
น้ำนี่ก็ยาวไปชนกับตรงที่แปลงใหญ่เรา
อ๋อ
มันก็เป็นฝายเนาะ
ครับ
เวีย
ฮะ
ภาษาอังกฤษฝายไงเวีย
อ๋อเวียล้อฝาย
มันจะมีน้ำตลอดทั้งปี
ครับ
หน้าน้ำ
อืม
ข้างหลังภูเขา
แล้วคนในรถอ่ะหน้าอะไร
ก็ น่ารัก
เฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไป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  เขาทำสันเขื่อนให้
อืม
แล้วก็ย้ายศาลาลงมาข้างล่าง ใช่ถ้าเราออกนะ
นะแล้วปูย่าอันนี้ปุ๊บขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่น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 
บอกเนี่ยเดี๋ยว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 จะให้เขามาปูหญ้าหมดเลย ต้นนี้รอดแต่ไม่ไม่ค่อยงามเนาะ
อืม
อาจจะโดนโดนบังแบบว่า จากต้นใหญ่ปะ นี่คือสามสามถ้ำครับ
ทางไปไอ้สังขะ มันมีชื่อหนึ่ง ชื่ออะไรวะน้ำตกเกริงกระเวียเกริงกระเวีย
ใช่ครับ ใช่
สระกอไก่รอเรือสระงองูนะ
มันมันมันเป็นรีสอร์ทเลย
อ่า
เกรินกระเวียรีสอร์ท
แต่ที่ผมไปมันเป็นแบบน้ำตกที่แบบเชี่ยมันสวยมาก
ใช่ครับเกรินกระเวีย
สวยมาก แล้วทางน้ำตกไม่มีใครนะมีผมคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วผมก็ไปอ้าปากอ้าอยู่งั้นอ่ะ
เออ
จนเจ้าหน้าที่เดินมาดูเนาะ
เล่นคนเดียวได้ด้วย
มันเป็นไรวะ โอ้อยู่คนเดียวก็ก็หมวนนะเด้มันสนุกได้เด้
อืมใช่
นี่นะ เฮ้ยคนเยอะมาก นี่แต่งตัวแนวแชมป์ เฮ้ยโหพี่สวยว่ะ
ครับ
งามมากเลยอ่ะ เหมือนเป็นบ้านอีกหลังเลยนะ
นอนได้เลยครับ น่านอนมากเลย
ใช่
ใช่ใช่พี่เสือ
พบ พบพี่เสือ
พบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิด ต้องพูดว่าเหนื่อยทุกที
ทุกที่
เนี่ยเนี่ยสำหรับช่างนี่พบพี่เสือไว้เหนื่อยทุกที่เลย
ชอบว่ะ อันนี้ยังนี่พบดีครับเนี่ย
ต้นนี้ทันเดีย
นี่
จ้า
อ้าทุ
อันนี้คือ ผลิตผลของบ้านหมู่บ้านหนองนกกระเต็นค่ะ
เอา
รวมรวมทุเรียนด้วย
ครับครับครับ ครับครับ ลากผักซี่บักกอเนาะเดี๋ยวไปหากัน เอาพอกินเนาะพอกินกันสองสามคนสี่คน เอานู่นได้ดีวะ <laughs> เอา เอาละ ผมว่าได้แล้วล่ะวันนี้ บักพริกบักอย่างแล้ว คือจะเตรียมไว้ให้แล้วล่ะ ครับบัดนี้ อัน เราได้ซี่โครงหมูมาแล้วครับ เอามาล้างก่อนบัด
เลือกเมนูอะไรนะคะ
ย่างซี่โครงหมู แล้วก็ตำบักหุ่งให้แหละครับ
แต่ว่าอันนี้มันมาใหม่ๆนะ
โอ้ครับ
มันต้องเด็ดออกจริง มันจะมีอะไรโรยโรยเลยก็มี
เอามาตำ อันเคียงหมากก่อนครับพี่น้อง
หมูใช่ไหม
เทียม
นึกออกไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้
ใส่ลงไป
เป็นเป็นปูถนนเรามาปูห้องน้ำได้ป่ะ
มันแบบมันแบบปูห้องน้ำก็มีค่ะมันนอนขึ้นนะคะ
ได้ได้ ผมก็บอกฝากรื้อ
<laughs> ถ้าไม่ใช่ก็ฝากเลือก
บอกใครบอกพี่โด่งเข้าใจไม่ใช่พี่อย่างนี้นะ
พี่พี่พี่แบบ
พี่บอกเกี่ยวเกี่ยวอะไรกูวะ พี่เข้าใจใช่ไหมครับจริงเปล่าไม่ช้าแหละ
เป็นเป็น มันมันเยอะแยะค่ะพี่พูดถึงแล้ว
ระวังเด้อ
นะ ทำไม่ได้ เอาไปทิ้งไปหน่อย
เฮ้ยเสียง
เย็นวะอากาศ ลมเย็นมาอีกแล้ว
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วว่าใครเป็นคนสั่งอากาศมา บอกเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนัดอติรุธเนี่ยจะมาที่นี่นะ
อ๋อนัดด้วยใช่ไหมไม่เกี่ยวกับกูด้วย
นัดอติรุธกับเวียศุกลวัฒน์ก็ได้อะ
อ๋อโอเค
ผมจะมานะเดี๋ยวปล่อยคิวอากาศหนาวมานะอะไรเงี้ย ว่าผมมาย่ำใดเนี่ยอากาศหนาวสู้เทีย เพราะหนาวฝนก็ตก
สองอย่าง
อืมของย่างนี่แหละ
จะได้หุงเผื่อ
เนี่ย
จะได้ถึงนี่แหละ
บอกบอกแล้วครับเอาด้วย
อ๋อ ครับผม
ช่วยพี่วิกิน ถังขยะนะพี่หนุ่ม เรามียังถังขยะอ่า
ซื้อมา
ต้องเก็บของดูดีไหมนะ
ดี
เออ
ไปได้เลย
ครัวก็สวย
ลงตัว
ความคิดที่
อ่ะก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณครับป๊าดชาปากน้ำไหม
มีคนชิว
ใช่
หนึ่งอัตรา
ชิวจริงๆนั่นนะ
ไม่แต่งหน้าหันหน้าหนี ที่รัก อี มีคนชิวกว่ากูอีก
เออ
นี่
ใช่ เออมันแทนที่แล้ว วันนี้ใครตำส้มตำ no ซูยู โอเค โอ้หน้าที่เจ้าอีหลีเนาะ
ครับผม คนดัง
กี่ อี พี ก็ดังแล้วเราไม่ต้องเอ้ย
ช่วง
กี่
ช่วงนี้ยิ่งดังใหญ่เลยครับ
ทำทำไมครับ
โอ้ย มีเมียเนาะ
โอ้จะมีเมีย โอ้มันกันอย่างซีลาชีวิตเนาะ
ครับผม
อืม
ไอ้รุ่นสวยมากพี่หนุ่มต้นไม้ใหญ่เต็มเลยหญ้าเพิ่งตัดเกรียนเฮี้ยนเลย
เกลียดเหมือนใคร
เกรียนเหมือนกูนี่แหละ
รู้ไหมครับว่าการจุดไฟเนี่ยมันต้องใช้สมาธิสูงมากเลยเล่นละครเล่นหนังจะไม่ตั้งใจขนาดนี้นะครับแต่การจุดไฟนี้ต้องใช้ความตั้งใจอย่างสูงเลย แต่ดูคนข้างหลังสิครับ คนข้างหลังนี่เขาเรียกอะไร โอ้ นี่มีการวัดด้วยโอ้โหนี่ครับใช้ความวิศวกรจากขอนแก่นครับผมแตะโอ้ยเลยแตะลิ้นโชว์นิ้วขึ้นมาโอ้ยลมไปทางไหนเนาะ มันไม่โอ้ยสัตว์ โอ้ เออติดแล้ว
พอมันเสียงแปะแปะติด
อืม ทฤษฎีเดิม
ทฤษฎีเดิมแปะแปะ
เยี่ยม
โอ้ที่นี่ลมเย็นดี
โอ้หวานดีเว้ย
ดับเว้ย
เอ้า
โอ้ย ป๋อง ป๋องหนึ่งมันหมดไวจังวะ
เสียงนี่แหม มันดีจริงๆนะมันรู้สึกทำไมเราสดชื่นกระปี้กระเป๋ายังไงไม่รู้ เดี๋ยวพี่หนุ่มเรามีตะแกรงย่างไหมเนี่ย จบข่าวแล้วพี่
นี่เลยไง
อ๋อ
นัดทรงไม่คือเลยว่ะบอก
เอาดิ
มึงบอกไม่เป็นเหรอ
มันไม่ใช่มีดอย่างนั้นไง
ไอ้เหี้ยมันมีนี่นี่หว่า
ใช่ เออทรงคือคือบ่เฮ็ดตะโดนแล้วให้ผมเฮ็ดยังไงเนี่ย เออ ไม่มันเป็นแผนผมเองแหละ ผมทำเป็นไม่ผมทำเป็นไม่เป็นไง
โอ้ย ไม่เป็นหรอกตอนนี้กูปะเนื้อออกหมดเต็มเลยเนื้อเนี่ยเนื้อออกเต็มเลย เนื้อเนี่ย
เออ
กูปอกเปลือกมันเหลืออยู่ครึ่งลูกเอง แม่งเอ้ยกินเนื้อไปเยอะเลย
มียางอะล้างก่อนได้ไหมอะ
ได้
มียางเหนียวๆนิดนึงนะขอวิ่ง
ใช่
นะคะอย่างนี้ถูกไหม
ถูก
อ่าปัดก่อนชึกโดนนิ้ว <laughs> อ่ะทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหัวเม่ง
เออผมเห็น
เออมีไฟอยู่
เออเออ เออเออเออ
เดี๋ยวหัวเม่ง
ส่วนมากถนัดอาหารแบบไหนอะวิกกี้
ปกติเหรอคะ
อืม
ถนัดอาหารจีนญี่ปุ่นเกาหลี
อืม
ใช่ อาหารฝรั่งก็ได้สปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆใช่
อ่าฮะ
อาหารไทยนี่เราได้ พ่อครัวสอน
อืมแสดงว่าคุณสุรวัตรเขาสอนตลอดเลยเหรอ
อืม เอ่อมีมีปรมาจารย์อยู่สองท่านค่ะ
ใครบ้างครับผม
ท่านแรกนะคะชื่อไอเวียค่ะ
ครับผมท่านที่สอง
<laughs> ไอที่สองนะคะชื่อไอ้นัทค่ะ <laughs> ไอไอไอ
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ โหเพื่อน
ได้บอ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ยัง
ถ้าอยู่มั่นใจอยู่ใส่เลย
เฮ้ย ได้แล้ว
อ่า
โอ้ เริ่มสวยแล้ว
เออ เออ
ทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอค่ะทุกคน
ถูกต้องครับ
เราก็ ต้องเรียนรู้
แต่บอยเหรอ
ใช่
ใช่
เฮ้ย จริงด้วย
ใช่ปะ
ใช่
จริงด้วย
เฮ้ยมาไวยังเลย แกบอกว่าแกอยากกินซี่โครงหมูมากอะบอกแกบอกนะ
มา
ผมว่าแกคิดถึงเรามาก
มามา
คิดถึงเรามาก
มาก
เหงาเฮี้ย
มากถึงมากที่สุด มากถึงมากที่สุด
เป็น เป็นเป็นโควิดมาสิบวัน
เออเออ
เออ
เหงาเฮี้ยแน่นอน
เหงามากจริงจริง
ตาวีฟาร์ม
แต่มีเปล่า
จริงจริง
มาแล้วมันมาเร็วด้วยนะ
ปกติที่โผล่มาสามสี่ทุ่มแล้ว
ใช่ วันนี้มาเร็วมาก
เหมือนได้กินหมักซี่โครงหมู
นี
มาแต่ไกล
่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
สวัส้ดีครั
โห
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยพี่ช่วยช่วยช่วย
เจอกันเลยอ่ะ
ไปนี่ค่ะ
พี่โดนแล้ว
อันนี้เอาฝาก
โอ
เฮ้ย มีที่ลอย
้
โอเค
กระทงเหรอวะ
ต้มเอง
ใช่ที่ว่า
เลยอ่ะ
เดี๋ยวมา
ของ
ต้มเสร็จแล้ว
นาทีพี่
คุณเห็นครัวยัง
เห็นครัวยัง
ได้ได้ได้
ครัวเสร็จแล้วคราวนี้ก็มา
โอ้โห
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
เอามาแต่แบบ เอามาแต่แบบวัตถุดิบไปนะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ห้องเก็บของ
แต่ไฟแรงมากวันนี้
เอ้ยแต่ตรงนี้ลมอ่ะลม
แต่ผมว่าปลูกต้นเล็กไว้
วันนี้ลมดีมาก
ดีเนาะ
แล้วแมลงน้อยด้วย
แต่เขาเขาใหญ่ช่วงนี้อากาศดี
มันอาจจะไม่ค่อยมีต้นใหญ่ผมว่า อาจจะหายาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย
ลมเย็น
หมายถึงว่าต้นใหญ่ใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
พี่นัทบอกว่าพี่นัทโทรมาแล้ว <laughs> โทรมาจองคิวแล้ว
แต่พอออกไปเขาไม่เขาเขาบอกว่าเออมันมันมันเลียวดิมันธรรมชาติ
อ่า
ลูกค้านั่งหัวเราะอยู่ สดๆเลยนั่งดูเฮ้ยนี่ไงที่ที่ที่นี่ไงนั่งหัวเราะอยู่ หันมาหาหาพี่กำลังนั่งทำงานอยู่ร้านยังไม่เปิดร้านนมยังไม่เปิด
ครับ อ่า
พี่ใช่คนอยู่ตรงนี้เหรอคะ
อ่า
ตอนนี้ผมยาวไง
อ่า
บอกใช่ครับกำลังขำอยู่เลยขำขำที่แบบว่า อะไรนะ ไม่อยากเหมือนเวียเหรอ
อยากเหมือนณเดชน์
กระเด็ด
อ่าแล้วโอ้ยเวียเขาซื้อกอพี่เวียซื้อไม่ได้หรอก เขาขำกันนะ
เออ
แล้วคนดูเยอะด้วยนะ
ใช่เยอะมาก
เล็ด
ไม่ต้องกลับแล้วนะลำโพงสีน้ำเงิน
เออเจเบียร์ไม่ได้ต้องกลับ
วิกรู้แล้วว่ามันกระเด็นเพราะว่ามือวิกอะไร
เออ
แล้วแบบว่ามันป้องไม่ค่อยได้
จะฟังเพลงไหม
ได้ครับ
อ้าวค่ะ
อ้าวถ้าจะฟังก็ขึ้นไปเอาสิ
โอ้โหนี่คือใช้
ไม่ได้วานวาน
เอาวาน
วายวาน
โอ้โห
อย่าเรียกว่าใช้ดิวะ
อ้าวจานจานไปแล้วใครจะมากระซิบบอก
ไม่ต้องกระซิบ
ไม่เป็นไรมามาค่อยไป
วิกเอาเวียน
นี่ไงจานยุ้ยไงจานยุ้ย
จานยุ้ย
จานยุ้ย
จันยุ้ยจันยุ้ยจันยุ้ยดูเนื้อไหมอยู่เฮ้ย
ใช่จานยุ้ยนี่คือสุด
จันยุ้ยดูหมูไหมมึงอยู่เนี่ย
เพราะว่าช้อนอันนี้มันน้ำตาล
นั่นนั่นน่าชิม
อะไร
โอเคนะชิม
เพราะว่าเมื่อกี้ท้องไม่ดีท้องเสีย
ไอ้เหี้ย
ด่า
อะไร
พี่นาด่าพี่ทำไมอ่ะ
เป็นเพราะอะไรวะปลาร้าเหรอพี่ปลาร้าอะไรวะ
เปล่าเป็นเพราะผงชูรส
ไม่ใช่
อร่อยเหรอ
ดีเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะโคตรเลย
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
แล้วนะ
เออ
ใส่มะละกอแล้วนะ
เฮียเต็มหน้า
ไม่เดี๋ยวนะ วิเขาตำมาตั้งนาน
เออ
มึงชมปลาร้าเนี่ยนะ
เฮ้ย
เอ้ยใส่อันนะใส่
โอเคไป
ต้มคนตำ
ลุย
ใส่อันนะ
เอ๊ะ อร่อยมากเลยว่ะ
อืม
โอ้
เป็นไงครับ
ผมดูชื่อเลยครับนี่
ชื่อว่าอะไร
ตำเถอะ ป้าชอบ
นี่
เผ็ดชิบหาย
นี่ผมผมตำนี่บอกว่าขาดความอร่อย
ไม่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 
แต่ผมมีเจ้าของตำ
เผ็ดเผ็ด
ป้าชอบ
ขอช้อนมะนาวหน่อยครับ
ชอบเรา
เผ็ดมากเลย
อ่อนอ่อนอ่อนเกิน
โอ้ขี่เอ้ย
พี่อร่อยว่ะ
เห็นไหมเยอะ
แต่ผมว่า
ชอบ
ผมว่า แต่เผ็ดแต่เผ็ดมาก
เนาะ
เผ็ดไปไปเผ็ดไปสำหรับผมเผ็ดไปสำหรับ
ทำไมต้องเจ็ด
แต่แซ่บแต่สื่นมากๆเลย
มาชิมเลย
มันครบนะแต่เผ็ดเผ็ดมากสื่นสื่นมาก
อืมอร่อยอยู่
อืม
อร่อยเพราะปลาร้า
หาอะไร
ฮะ
หาอะไร
ไม่ได้หาอะไร เฮ้ยมันดี
อร่อยอยู่นะ
อร่อยแต่แต่สื่นมากๆเลย
อืม
ถึงเขาหรือยัง
อืม อืม
ผมพี่กินเผ็ดได้เปล่าพี่
อืมแต่เผ็ด
พี่บอยกินเผ็ด
ยุ้ยว่ามันเผ็ดกระเทียม
เผ็ดกระเทียมเหรอ
อืม
ไม่ได้เผ็ดพริก
เออเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้โหดู
โอ้ย นี่คืออะไรครับอร่อย หิว
พี่กินเผ็ดพี่กินหอมเข้าไปอีกเหรอ
ไม่รู้จะพูดคำไหน อธิบายไม่ถูก
อร่อย
โอเค
สื่นมากก็
อืม
พิซซี่ไม่เอาหรอก
ไม่มีนิ้วไหนว่างเลยเนาะ
ไม่ว่างเลย
นัดเลยมึง
สุดตีนบอกเลย
อืมอร่อยอร่อย ส้มตำกับ ซี่โครงหมู
อืม ผมบ่ได้ฝัน ว่าสิมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ผมฝัน ว่าสิมีครอบครัวที่มีความสุข สำหรับฝันผมแล้วเนี่ย ยามใดก็บ่ฮู้ครับ แต่ที่ฮู้ คือความฝันของอ้ายผม กำลังสิเป็นจริง จุดเริ่มต้นของการมีครอบครัวกำลังสิเกิดขึ้น ผมขอให้ไอเวียและก็วิกกี้ มีความสุขหลายๆเด้อครับ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง หนักเบา ก็ให้อภัยกัน ประคับประคองกัน ตลอดไป